สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนน ฐิติรัตน์แสงแดง มิสแกรนด์กำแพงเพชรค่ะ
ดรีมกมลเพชรเพชรวรางกูลมิสแกรนด์สระแก้วค่ะ
อ่า วันนี้มาร่วมงานราชบุรีให้กำลังใจผู้เข้าประกวดก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้สำหรับผู้เข้าประกวดทุกคนก็มาให้กำลังใจ อยากให้ทุกคนทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ดึงความสามารถดึง อ่าเขาเรียกว่าศักยภาพตัวเองออกมาโชว์บนเวทีให้เต็มที่ค่ะ ให้มัดใจคณะกรรมการให้ได้ แล้วก็วันนี้มารอรับเพื่อนค่ะ เข้ากองใหญ่ไปด้วยกันค่ะ
เนาะดรีมก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ว่าทุกคนวันนี้หวังว่าคงเต็มที่กันทุกคนนะคะ
ดีมยังตื่นเต้นอยู่ไหมเนี่ยได้ได้ได้มงแล้วตื่นเต้นอยู่เหรอ
ค่ะ ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่
เป็นการสัมภาษณ์แรกของหนูที่เมืองงาน
โอ๊ยจริงเหรอ
กำแพงเพชรเป็นไงบ้างหลังรับมงไปแล้ว
ก็หลังรับมงมาก็ออกงานฉ่ำเวอร์ค่ะ ก็งานไหนที่สามารถไปได้ก็ยินดีแล้วก็ไปร่วมงานทุกงานเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่หนึ่งอ่าแนนเป็นนางงามนอกกระแสยังไม่ค่อยมีใครรู้จักค่ะ ก็เลยพยายามที่เดินสายออกงานแล้วก็พยายามอ่าไปหาสื่อหลาย ๆ ที่ค่ะ เพื่อให้มีกระแสแล้วก็ให้สื่อหลาย ๆ ท่านรู้จักแนนค่ะ ยังไงก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้กำแพงเพชรด้วยนะคะ
อาสาแก้วเตรียมตัวอย่างไรบ้างจะเข้ากองใหญ่แล้ว
อ๋อ สำหรับสระแก้วนะคะดีมก็เตรียมเรื่องของการร้องเพลงเรื่องของการเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบร้องเพลงชอบเต้นมากๆเลยค่ะ
ครับโจโจก็สอนอะไรบ้างเปล่าว่าโจเขาร้องเพลง
อ๋อเราก็ร้องเพลงกันบ่อยมากค่ะร้องกันซื้อเครื่องเสียงมาเลยนะคะหรือว่า
แล้วตอนนี้ไลฟ์ขายของไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ไลฟ์กันทุกวันตอนตอนเย็นๆนะคะ
ก็สำหรับแนนช่วงนี้ก็เรียกจะจะเรียกได้ว่าไลฟ์แบบ full time เลยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่เพิ่งได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาเพิ่มอะค่ะ ก็ทำให้ได้ไลฟ์สดเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็อย่างวันนี้ก่อนมาก็ไลฟ์สดแต่งหน้าแล้วก็ขายของไปด้วย แล้วก็ออกมางานค่ะ ก็กะว่าถ้าเกิดภายในงานก็แอบอาจจะแอบไลฟ์สดสักนิดนึง <laughs> เพื่อให้แบบว่าหลายๆคนในสื่อโซเชียลได้รู้จักแนนมากยิ่งขึ้นค่ะ
แนนเองจากเข้ากองใหญ่คือเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ที่เตรียมตัวใช่ไหมคะแนนก็ทุกวันนี้แนนเตรียมตัวโดยการที่หนึ่งเวลาออกงานแนนก็แต่งหน้าเองด้วยทำผมเองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ขยันหมั่นไลฟ์สดมีโรงเรียนเดินด้วยค่ะ แล้วก็มีการปรับลุคบ่อยๆค่ะ แล้วก็รวมไปถึงความพร้อมด้านอื่นๆค่ะแนนก็มีการเตรียมตัวด้วย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมอื่นๆก็ต้องขออุ๊บเอาไว้ก่อนเอาไว้ไปโชว์ในกองใหญ่แล้วกันค่ะ
แล้วเป็นไงผู้ติดตามเยอะหรือยัง
ก็สำหรับกำแพงเพชรตอนนี้ผู้ติดตามก็เริ่มเพิ่มขึ้นบ้างเรื่อยๆแล้วค่ะ จากที่เราขยันไลฟ์สดขยันออกงานค่ะ ก็ทำให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกำแพงเพชรด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ เมื่อเช้าเราก็ได้ไปที่สระแก้วไม่ใช่เมื่อเช้าแล้วค่ะไปสามวันแล้วค่ะ ไปเหมือนไปหาเสียงอะค่ะ หนูเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนพูดไม่เก่งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่แบบ performance ทางด้านเวทีมันดีค่ะ แต่ตอนนี้ก็พัฒนาการพูดไปเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ครับอ้าวขอกำลังใจแฟนๆหน่อย
ค่ะก็ยังไงนะคะ อย่าลืมฝากเชียร์นางงามนอกกระแสคนนี้ด้วยนะคะมิสแกรนด์กำแพงเพชรค่ะ ก็ปีนี้ตั้งใจมากๆนะคะ มีโอกาสได้มีตั๋วเข้าไปลุ้นชิงมงกุฎทองนะคะ ของ MissGrandThailand ก็อยากจะเข้าไปได้ให้อ่าเข้าให้ถึงรอบลึกให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็อยากจะฝากไปถึงบอสด้วยนะคะ ว่าแนนอยากทำงานกับองค์กร MissGrandThailand ค่ะ ยังไงแนนขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ อยากเป็นพิธีกรของ MissGrandThailand จริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับดีมนะคะดีมก็ฝากดีมอีกคนนะคะ นี่ก็เป็นนางงามนอกกระแสเช่นกันค่ะ พูดไม่เก่งค่ะ แต่ว่ารักหมดใจค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณ